สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับวันนี้จะมารีวิวในส่วนของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะ อันนี้เป็นตัวก่อน Minor Change นะเป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ จะเป็น เอ็น พี จี ห้าจุดศูนย์ นะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ใหม่ที่สุดก่อนที่เขาจะเปลี่ยนโฉมนะครับ มาพร้อมกับจอขนาด สิบสอง นิ้วนะ HDM นะฮะ แรม สี่ ROM หกสิบสี่ ลื่นไหลมากนะฮะ ตัวนี้เราสามารถเข้าเพลงนะฮะ ได้เลยนะครับ เสียงมานะครับ control พวงมาลัยสามารถใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เราสามารถใช้ในส่วนของตัวแอปต่างๆที่มีให้นะฮะ ก็จะมีในส่วนของตัว YouTube นะครับ เราสามารถเล่น YouTube ได้เลย นี่นะฮะ เนี่ยเพิ่มเสียงตรงนี้ก็ได้นะ ก็เสียงเสียงนี้ได้เลย โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวแอปต่างๆที่เราลงไว้ให้นะฮะ ก็จะมีในส่วนของตัว เอส ดับเบิลยู นะฮะ เป็นตัวดูทีวีออนไลน์นะฮะ ซึ่งเราสามารถดูช่องสามห้าจุดเก้าได้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็มาในส่วนของตัว เอ่อ Google Map นะครับ สามารถใช้งานได้ตัวนี้ นี่นะ สยามพารากอน สยามพารากอน อันนี้เขาตั้งเป็น English ไว้นะครับ ถ้าเราตั้งเป็นภาษาไทยก็สามารถพูดเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็เชื่อมมือมือถือเข้ากับบลูทูธได้ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็มีส่วนของ Dashboard นะ ลองเหยียบคันเร่งให้ดูหน่อยครับ นี่นะครับ นี่ครับ เครื่องจะหมุนตามนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองใส่เกียร์ถอยนะครับ เหยียบเบรกเลยครับ เหยียบเบรกด้วยนะ นี่ครับ ภาพก็จะตัดมาเป็นกล้องสามหกศูนย์นะครับ ซึ่งหมุนทำพวงมาลัยด้วยนะครับระบบเดิมใช้งานได้นะ ถ้าเราจะกลับในส่วนของระบบ Benz เดิมนะครับ ให้เข้ามาที่หน้า ส่วนของตัว Car Info นะครับ มันก็ตัดมาในระบบเดิมเราสามารถใช้ iDrive นะฮะ ตรงนี้ฮะ สามารถหมุนได้ปกติเลย ถ้าจะเข้าหน้า Android แค่ทัชไปที่ตัวส่วนของหน้าสกรีนครับผม ถ้าใครใช้เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ สามารถ E-Class นะครับ สามารถมาติดจอ HDM ตรงรุ่นตัวนี้เลย สิบสอง นิ้วใหญ่สะใจมากครับผม วันนี้ขอลาก่อน สวัสดีครับ